สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้อยู่กับครูนะครับในรายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับระดับชั้นม.3 เราจะมาเรียนกันในเรื่องของไตรยางศ์หรือไตรยางศ์อักษรสามหมู่นะครับเนื้อหาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะครับคือระบบการจัดหมวดหมู่อักษรไทยเฉพาะรูปพยัญชนะตามลักษณะการผันวรรณยุกต์ เนื่องจากพยัญชนะไทยเมื่อกำกับด้วยวรรณยุกต์หนึ่งๆแล้วจะมีเสียงวรรณยุกต์ที่แตกต่างกัน แบ่งออกเป็น3หมวดหมู่นะครับ โดยแบ่งพื้นเสียงที่ยังไม่ได้ผันซึ่งมีระดับเสียงสูงกลางต่ำก็คือเป็นอักษรสูงอักษรกลางและก็อักษรต่ำนะครับซึ่งมีอยู่3อย่างเราเรียกว่าไตรยางศ์ สาเหตุที่เรียกว่าไตรยางศ์ไตรหรือตรี แปลว่า3นะครับไตรตรีแปลว่า3เดี๋ยวเราไปดู อักษรแรกนะครับก็คือกลุ่มของอักษรกลางอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวนะครับพยัญชนะทั้งหมด9ตัวได้แก่ กอไก่จอจานดอชฎาตอประตักดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาและก็ออ่างนะครับ ซึ่งหลักการท่องจำของเราก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง นะครับไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งถ้าเราจินตนาการภาพก็จะเหมือนกับที่ครู เอามาให้นักเรียนชมนะครับในสไลด์เนาะ ลักษณะการสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือการออกเสียงนะครับจะออกเสียงกลางๆไม่มีขึ้นไม่มีลงเสียงนิ่งๆนะครับไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งกจดตดตบปอนะครับนักเรียนก็ไปฝึกท่องจำนะครับตามหลักการท่องจำที่ครูเขียนไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ
Okay.
ต่อไป อักษรสูงอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวนะครับมีทั้งหมด11ตัวได้แก่ผอผึ้งฝอฝาถอถุงถอฐานขอไข่ ขอขวด สอเสือสอสลาสอฤษีหอหีบและก็ฉอฉิ่งนะครับเราจะสังเกตได้ว่า แต่ละตัวนะครับจะออกเสียงลักษณะลงแล้วขึ้นนะครับเป็นลักษณะเสียงเหินนะครับอย่างเช่นหอ ฝอ ถอ หอ สอ หอ ฉออย่างนี้นะครับมันจะเสียงลักษณะเป็นเหินขึ้นก็คือมีลงแล้วก็ขึ้นนะครับ หลักการท่องจำครับง่ายๆก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับ
No.
ผีก็คือผอพึ่ง ฝากก็คือฝอฝาถุงก็คือถอถุงกับ ถอฐานนะครับข้าวนะครับขอไข่กับขอขวด สารก็คือสามสอนะครับสอเสือสอสลาสอฤาษีนะครับ และก็ให้ก็คือหอหีบ ฉันก็คือฉอชิงนะครับจินตนาการตามนะครับผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันก็จะเป็นเหมือนกับภาพที่เราเห็นนี่นะครับ ก็จะเป็น เปิ่นๆหน่อยเนาะ ต่อไปอักษรต่ำนะครับอักษรต่ำเรามีทั้งหมด24ตัว ทั้งหมด24ตัวนะครับซึ่งแบ่งได้ออกเป็น2ชนิดนะครับชนิดแรกคืออักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวก็คือ ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง นะครับไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีอยู่10ตัวมีอะไรบ้างนะครับมีงองูยอผู้หญิงนอเนนนอหนู มอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนแล้วก็ลอจุฬานะครับ หลักการท่องจำก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ลักษณะของอักษรต่ำนะครับสังเกตนะครับงอเสียงมันจะลงนะครับมันจะต่ำลงงอ ยอ นอ มอ รอ ลอวออย่างนี้เป็นต้นนะครับเสียงจะต่ำลงนะครับหลักการจำงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ไปท่องจำกันนะครับ
Okay.
ต่อไปสุดท้ายอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง อักษรสูงมีอยู่กี่ตัว มีอยู่11ตัวนะครับมีอยู่11ตัวแต่ทำไมอักษร ต่ำคู่ มีอยู่14ตัวมันต้องคู่กันสิแล้วทำไม จำนวนมันไม่เท่ากัน เรามาสังเกตได้ง่ายนะครับว่าเสียงของอักษรหรือของพยัญชนะบางตัวนะครับออกเสียงเหมือนกัน อย่างเช่น พอพาน พอสำเภาอย่างนี้ครับพอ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 เห็นไหมเสียงเหมือนกันนะครับมีคำอะไรบ้าง14ตัวนะครับได้แก่1พอพาน พอสำเภา คอควายคอคนคอระฆัง ฟอฟันทอทหารทอธงทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ชอช้างชอกระเชอฮอนกฮูกนะมี14ตัวนะครับ ซึ่งหลักการท่องจำก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ นะครับ พ่อมีตัวอะไรบ้างก็คือพอพานกับพอสำเภา คำว่าค้าก็คือคอสามคอก็คือคอควายคอคนคอระฆังคอคอคอ ฟันมีตัวเดียวก็คือฟอฟันนะครับ ทองก็มีอยู่4ทอนะครับที่ออกเสียงกันมีทอทหารทอธง ทอนางมณโฑแล้วก็ทอผู้เฒ่านะครับทอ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 เหมือนกัน ซื้อซอโซ่มีตัวเดียวนะครับชอชอช้างมี2นะครับชอเสียงชอมีชอช้างกับชอกระเชอส่วนฮอห่อหรือฮอนกฮูกก็มีตัวเดียวมันคู่กับตัวอะไรบ้างเรามาลองทายกันลองคิดไปพร้อมๆกันนะครับ พอพานกับ พอสำเภา คู่กับอักษรสูงตัวไหน ติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสียงกับคล้ายกับ ผอนะครับก็คือผอพึ่งผอพึ่งเป็นอักษรสูงนะครับพอผอพอผอเห็นไหมเสียงมันจะคล้ายกันนะครับมันคู่กันนะครับต่อไป คอควายคอคนคอระฆัง คู่กับอักษรสูงในตัว คอ ขอนะครับก็คือขอไข่อักษรสูงที่เป็นขอไข่นะครับคอขอคอขอฟอฟันคู่กับฝอฝานะครับฟอฝอฟอฝอ ทอนะครับทอทง ไอ้ทอทหารทอทงทอนางวันโททอผู้เท่าทอก็ต้องคู่กับถอถุงนั่นเองนะครับถอถุงอยู่ในอักษรสูงนะต่อไปซอโซ่ซอโซ่ก็คู่กับ สอนั่นเองสามสอเลยซอสอซอสอซอสอเห็นไหม ต่อไปชอช้าง ชอกระเชอชอชอคู่กับชอชออะไรชอชิงนั่นเองนะครับและสุดท้ายฮอเสียงฮอมีอยู่เสียงเดียวนะครับฮอหอฮอหอ หอหีบนั่นเองนะครับ นะครับ จำกันได้ไหมถ้าจำไม่ได้ก็ค่อยไปทบทวนกันนะครับหลักการจำ ไม่ได้นะครับ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ มาดูใหม่ อักษรกลางมี9ตัวนะครับไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมี9แล้วนะ อักษรสูงมี11ตัวผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน11ตัวบวก9เป็นอะไร20แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอักษรต่ำอีก24ตัวรวมเป็น44ตัวเห็นไหมครบ44ตัวพอดีแต่อักษรต่ำแบ่งออกเป็น2ชนิดอีกนะครับ ชนิดแรกคือต่ำเดี่ยวมี10ตัวก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกก็คือไม่มีคู่กับอักษรสูงนั่นเองส่วนอักษรต่ำคู่ก็คือมีคู่กับอักษรสูงนะครับมี14ตัวก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปท่องจำกันนะครับท่องจำกันให้ขึ้นใจนะครับตามหลักการท่องจำดังกล่าวเนาะสำหรับวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมเรื่องไตรยางศ์ของครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมจดบันทึกลงในสมุดด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมไปกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ